สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะอ่าวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋า เอาสูตรเม็ดเดียวไปก่อนนะคะอ่าก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผล อ่าผลสรุปของวันที่สิบกันก่อนเนาะซึ่งอ่าน้องหวึงเองก็ไม่ได้สรุปเนาะวันนั้นไม่ว่างด้วยนะคะอ่าวันนี้มาดูผลสรุปแล้วก็ดูตัวใหม่ไปเลยนะคะพี่น้องจ๋าอ่ามาดูกันนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะอ่ามาดูผลที่ออกนะคะ ผลที่ออกก็คือ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ห้า หก นะคะพี่น้องจ๋าตัวเด่นมาสองนะคะเก้าไม่มาแปดไม่มานะคะวิ่งรูดที่สองอ่าเจ็ด เจ็ดไม่มีเนาะก็หลุดไปนะคะสี่ สองน้องหวึงมีสอง สี่ตัวที่เน้นด้วยนะคะเข้าไปที่ตัวกลับเนาะอ่าส่วนบนสอง ห้า หกอ่าก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้เข้าคู่เดียวเนาะเข้าตัวกลับนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะอ่ายังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่สิบสองด้วยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะอ่ามาก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะอ่าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะปะปนกันไปนะคะอ่าเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรเนาะอ่ะแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับตัวเด่นอ่าสำหรับตัวเด่นมีสาม ห้าแล้วก็แปดนะคะแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะอ่าแต่ถ้าใครไม่ชอบสามนะคะให้นำห้ากับแปดไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่น้องจ๋าอ่าไม่แน่นะคะแอดจะจับตัวผิดก็ได้เนาะหรือว่าพี่พี่ เอฟ ซี อาจจะจับถูกก็ได้นะคะ อ่ะ ตัวเด่นเรารูดสามเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่เด้อพี่น้องจ๋าเห็นชัดไหมเนาะเดี๋ยวเขียนเสร็จจะให้ดูใกล้ๆนะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ สามแปด สามเก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับรูดสามเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันเนาะ อันนี้คืออ่าน้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะ อ่า มาดูตัวที่เน้นนะคะ ปากกาก็เปิดไม่ค่อยออก สำหรับสามนะคะ สามหนึ่งนะคะ สามสอง สามห้า สามเจ็ด อ่าแล้วก็สามสามนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบนะคะก็สามารถจดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องจ๋า แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะพี่น้อง อ่า ให้นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะเพราะว่าคำนวณออกมาแล้วก็ได้มาแบบไหนก็เอามาแบ่งปันแบบนั้นนะคะ อ่าก่อนออกไปนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะ อ่าขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อ่าวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ